สวัสดีครับ ที่นี่เมืองนาย วัดลอยจ้าง <laughs> ใช่ป่าวะ วัดทำจ้างวัดลอยจ้าง อันเดียวกันครับ มองไม่เห็นอะไรเลยหมอกเห็นไหมฮะ หมอกควันฝุ่นควัน PM 25อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย แต่อันนี้ไม่เกี่ยวอะผมอะ เรามาดูนี่ดีกว่า เนี่ยครับโบราณสถานในวัดลอยจ้าง มีทั้งเจดีย์เก่าๆเห็นไหมฮะเก่าเก่าแก่แค่ไหน ว่ากันว่า <coughs> เมืองนายแห่งนี้มีความสัมพันธ์ที่ ยาวนานกับ ล้านนาเชียงใหม่ประเทศไทย เนี่ยครับซากกำแพงเก่าๆเดี๋ยวผมไปดูตรงนั้นก่อนอันนี้วัด อันนี้ ยังเก่าไม่เท่ากับเมืองนายทิศเหนือนะครับเดี๋ยวผมจะไปแวะ ตรงนี้เป็นโบราณสถาน ปีนี้ สะอาดขึ้นเยอะเลยทุกปีมามีแต่ป่าเห็นไหมฮะ แต่ป่า เราลงไปดู ไม่มีคนเลย ไปเองก็ได้ นะฮะ เจดีย์ นี่ ตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับ อันนี้ต้นอะไรอะดอกอะไรอะ เสียงผึ้งเต็มไปหมดเลย ได้ยินไหมครับ มันเป็นดอกไม้ ผึ้งทั้งนั้นเลย นี่ครับ <coughs> ต้นโพ สาธุครับ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก่อน เห็นไหมฮะ ต้นโพกินเจดีย์ไปแล้ว <laughs> เห็นเปล่าครับ กินไปถึงยอดนู่นน่ะ ยอดเจดีย์ ข้างบนจะเป็นเจดีย์ใหม่ ขึ้นไปหน่อย โอ้ ตรงนี้มีเจดีย์อีกองค์หนึ่ง ตรงนั้นก็เจดีย์มองไม่ค่อยเห็นนะครับเนื่องจากว่า ฝุ่นหรือควันก็ไม่รู้ควันน่าจะเป็นควัน เห็นไหมครับ ไปดูตรงนี้ก่อน เมืองนายครับเมืองนาย อันนี้จะเป็นศาลเจ้า ตรงนั้นก็มีเจดีย์องค์หนึ่ง โอเค วันนี้ทัศนวิสัยไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบน บนเจดีย์แห่งนู้นนะครับ เจดีย์บนวัดดอยช้าง ทางขึ้น ที่ทำขึ้นใหม่ นี่ครับ อันนี้คือ <coughs> ที่เขียนไว้ตรงนี้ว่า หอผีใต้เมืองใต้เกาหายหอ คืออะไรวะ นี่ครับขึ้นไป เมื่อกี้ผมอยู่ข้างล่างถ่ายตอนนี้ อยู่ข้างบนถ่าย โอเค มาครับจะพาเดิน สำหรับผมอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ทุกคนคงไม่เหนื่อยเท่าผมหรอกเพราะไม่ได้เดิน <laughs> ไปครับ กล้องจากมือถือเด้อ Samsung Note 10 อาจจะไม่สวยเท่ากับ GoPro แต่ก็ ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ พี่น้องเมืองนาย มาช่วยกัน เอาก้อนหินมา ครับ เนี่ยฮะ ทำเป็นซีเมนต์ตรงนี้เพื่อกัน เพื่อทำให้ฐานเจดีย์ แข็งแรง เพราะเห็นไหมฮะอันเก่าตรงนี้จะเป็น ฐานเจดีย์เก่า เกือบแล้วครับ <laughs> เนื่องจากอายุนานเกิน ก็เลยต้องทำขึ้นมาใหม่เพื่อไม่ให้มัน ถล่มลงมาหรือว่าทรุดโทรมลงมา นี่ฮะข้างบนยังไม่เสร็จนะครับกำลังทำกันอยู่ <coughs> จากตรงนี้มองไป ตัวเมืองนายซึ่ง ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีพี่ เนื่องจากว่าหมอกควัน ผมมาวันนี้วันที่อะไรวันที่ <coughs> 16เอ้ย วันที่1ดิวันที่1 เมษายนนี่ฮะ เขาทำฐานขึ้นมาใหม่ ทางเดินขึ้นใหม่ นี่ครับ เพื่อให้ แข็งแรงเนาะเป็นก้อนหินทั้งนั้นเลย จะได้แข็งแรง เราจะเดินไปทางไหนก่อน ให้ดูตรงนี้ก่อน ขึ้นมา นู่นครับมอไซค์จอดอยู่นู่น เดินไปฝั่งนู้นเป็นทางตัน ไปใหม่ เขาสร้างให้มันแข็งแรงดีเนาะก้อนหินทั้งนั้นเลย ก้อนหินผสมซีเมนต์ เดินไปต่อ นู่นตัวเมืองนาย ตรงนู้นก็มีเจดีเจดีเจดีอุ้ยสารพัดเจดีเยอะ อันนี้จุดชมวิว ว้าว นี่ครับ พาเดินเที่ยว จุดชมวิว แต่ก็ <coughs> เฮ้ยดีกว่าที่ผมเคยมาตั้งเยอะเลยตอนนี้ มีแต่หมอกเนาะ ขวามือจะเป็นตัวเมืองครับฝั่งนู้นเป็นตัวเมืองเป็นบ้านเรือน เรียงกันไปเลย <coughs> พอมาซ้ายมือหน่อยตรงนี้มาเป็นทุ่งนา ไปนู้นจะเป็นภูเขามองไม่เห็นละเขาอยู่ไหนไม่รู้เขาไปไหนแล้วไม่รู้ เขาหาย ต่อ นี่ครับ ช้างมันลอยจ้างมันก็เลยมีช้าง นี่ครับสวย นี่ครับมีปูนทราย เหมือนจะบูรณะสร้างฐานใหม่จะได้แข็งแรงทุกจุด โอ้ดีมากเลยครับ โอ้สาธุครับ สาธุครับผม โอ้ อยู่ใต้ฐานเจดีย์ครับ นี่ครับ มองเข้าไปก็มืดพอเข้าไปข้างใน เป็นสีทองอาราม นี่ฐานฝั่งนี้เริ่มทรุดแล้วครับเห็นไหมรอยแตก เขาก็เลยจะสร้างฐานใหม่ ตัวเจดีย์มีรอยแตกร้าวเยอะเลยครับ มองเห็นไหมครับ อ๋อมันมีต้นไม้ นี่ฮะ ต้นไม้ทะลุออกมา อ๋อเนี่ยทิศหลังข้างหลังก็ สร้างฐานหินเหมือนกัน กำลังครับ น่าจะเป็นสุสาน อันนี้ทิศเหนือของเมืองนายเดี๋ยวผมจะพาไปนู่นนะ มองไม่เห็นแอะ มีเจดีย์อยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่าหมอกควันเยอะ ตอนนี้เรามาเที่ยววัดดอยจ้างก่อน <coughs> นี่ครับ ผมจะลงไปทางนี้ ตรงนี้จะมีรอยพระพุทธบาท <laughs> ไปดูครับ ลงอีกทางหนึ่ง ลงไปทางหมู่เจดีย์เก่าเมื่อกี้ที่ผมถ่ายขึ้นมา พาเที่ยวเมืองนายครับ วันนี้มาคนเดียว ให้เพื่อนด้วย ข้าวเช้าก็ยังไม่กิน ออกมาจากล้างคือ สาธุครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ออกมาจากล้างเครือเมื่อกี้6 โมงแล้ว6 โมงเช้าตรงนี้ทะลุไปนู่น มาถึงเมืองนาย8 โมงกว่า นี่ครับ ฐานกำแพงด้านนี้ก็เริ่มแตกแล้ว ตรงนี้จะเป็นก้อนหินรองรับไว้ คิดว่าอนาคตเขาคง ทำเหมือนฝั่งนู้นนะครับ ตรงนู้นก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ ตรงนู้นแหว่งเลย โอเค ผมกำลังลงไปแล้วก็จะไปต่อที่ทาง เมืองเก่าด้านทิศเหนือ <coughs> อันนี้เป็นคลิป รู้จักฉาน เมืองนาย ติดตามช่องผมด้วยนะครับ <laughs> ทำใหม่ แต่ผมจะเน้นที่เพจมากกว่าส่วนใหญ่ ทั้งภาพทั้งคลิป คลิปไม่ค่อยเยอะแต่จะเป็นภาพส่วนใหญ่ <coughs> นี่คือเมืองนาย เมืองนายจะมี ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ ล้านนาเชียงใหม่ แล้วก็แสนหวีและฉาน มันจะมีเขาเรียกว่าเมืองนายเก้าไฮหอเนาะมันเป็นเมือง ในประวัติศาสตร์ของไทยใหญ่ เดี๋ยวผมต้องไป ค้นคว้าข้อมูลก่อน ถ้าจำไม่ผิดผมเคยเขียนไว้ที่สถาบันไทยใหญ่ศึกษา เขียนไว้ประวัติเมืองนาย และการเดินทางเมื่อ ปี 60 นะครับ ช่วงที่ทำงานอยู่ที่นู่น ต้องไปหาดูก่อน เนื่องจากโน้ตบุ๊กผมอยู่ที่ บ้าน มันก็เลย ลืมไปบ้าง <laughs> อ้าว เขาบอกว่า ห้ามตื้อแคปดินขึ้นเหนือร้อยอ้าวผม ใส่รองเท้าขึ้นไปแล้วผมขอโทษ ฝั่งนู้นเขาไม่ห้ามเนาะมาห้ามฝั่งนี้ ก็เลยไม่รู้ขอโทษครับ สาธุ ไปละไปละ ตรงนี้ก็มีป้ายห้าม กันต่อค่ะ ผมหูค่ะ ป้ายห้ามถอดห้ามใส่รองเท้าขึ้นบนดอย ผมไม่เห็นไง เพราะฝั่งนู้นไม่มี มันมีฝั่งนี้ฝั่งที่ผมลง มาแล้ว ที่สำคัญรองเท้าผมนี่ รองเท้าว้า <laughs> ไม่เป็นไรนะเราไม่รู้ โอเค แล้วก็จะไปละไปต่อ ผมนัดเพื่อนไว้ที่ป่างแรงเดี๋ยวก็คงเจอเขาที่นู่นแหละเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ไฮพัก ขับไปเรื่อยๆนะครับให้ดูอีกที สวยไหมครับ ถ้ามาเมืองนายจะอยู่ทางทิศ ตะวันตกของเมือง ไม่ใช่ไม่ตกเฉียงเหนือนะตะวันตกเฉียงเหนือ จะมองเห็นชัดเจนเลยเนื่องจากว่ามันอยู่บนเขา